ก็ตอนนี้ TikTok สามารถอัปโหลดคลิป 30 นาทีได้แล้วนะครับก็ในประเทศไทยมีละ น่าจะมีหลายที่แหละ ผมก็ทำการอัปโหลดคลิปความยาวประมาณ 10 นาที ปกติผมทำใน YouTube ใช่ไหมผมเอาลง Facebook เอาลง YouTube ใช่ไหมครับ คลิปยาวเนาะ คลิปยาวผมทำอาทิตย์ละ 2 คลิป ตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็เอามาลงที่ TikTok แล้วนะครับ ผมเอาคลิปยาวของผมอะคลิปยาวของผมนี่ก็คือ 10 นาทีครับ เอามาลงที่ TikTok แล้วนะ แต่การเข้าถึงก็เหมือนเดิม แต่ผมไปดูสถิติหลังบ้านเนาะ มันทำให้ชั่วโมงการรับชมสูงขึ้นนะเหมือนกับว่านาทีคนดูมันเยอะขึ้นนะครับ แต่ว่าดูแล้วก็ไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคลิปยาว ผมว่าคนเคยชินนะมั้งเคยชินกับการที่ TikTok เข้ามาดูคลิปสั้นเนาะอะไรที่ยืดเยื้อเขาก็เกลียดดูเนาะคิดว่าประมาณนั้น แต่ตัวกลยุทธ์ของ TikTok เองเนี่ยนะครับเขาอยากจะให้คนเนี่ยเข้ามาอยู่ใน TikTok อ่ะไม่ได้แบบว่าคุณอยากดูคลิปยาวคุณก็ไปดูที่อื่นสิไม่ไม่นะครับกลยุทธ์ของ TikTok เนี่ยเขาเนี่ยก็คือมาที่เดียวจบเลยนะครับซื้อของขายของดูคลิปสั้นคลิปยาวนะครับดูไลฟ์ให้ความรู้ดูไลฟ์ขายของนะครับก็คือเหมือนกับว่าจะมาแย่งส่วนแบ่งของ YouTube Facebook อะไรอย่างนี้นะครับเขาก็พยายามเนาะถ้าเขาไม่พยายามเขาก็คงไม่รอดเขาก็คงสู้แพลตฟอร์มอื่นไม่ได้เนาะ